หลายจังหวัดในภาคใต้เปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนเพื่อที่จะลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ครับ นายมหามะพีสกรีวาแม รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับหมุนเครื่องส่งสัญญาณเตือนภัยในระหว่างทำพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ของจังหวัดสงขลาครับโดยได้มีการปล่อยขบวนรถกู้ภัยพร้อมกับเจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจทั้ง ยี่สิบหก จุดครอบคลุมทั้ง สิบหก อำเภอในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายนนี้ครับ ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตหลายหน่วยงานร่วมกันเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางทะเลช่วงสงกรานต์เพื่อกระตุ้นเตือนให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวตระหนักถึงความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุ นายอนุภาพรอดขวัญยอดระบำรองผู้ว่าราชการจังหวัดระบุว่าอุบัติเหตุส่วนใหญ่ในช่วงเทศกาลมีสาเหตุจากการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายจราจรนะครับจึงเน้นย้ำให้มีการดำเนินการตามมาตรการความปลอดภัยอย่างเข้มงวดเพื่อลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุและสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนครับ